ค่ะมาพบกับน้องเพชรแล้วนะคะสาวลาหูลูกครึ่งกะเหรี่ยงวันนี้น้องเพชรก็จะมาทำผักบุ้งใส่หมูสับกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ไปล้างผักกันเลยนะคะตามมาเลยค่ะ กันเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาหั่นกันนะคะ ดูจะ ชิ้นพอดีคำนะคะ จะได้ผัดง่ายนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆก็เป็นผักบุ้งเลยนะคะหั่นเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ผักบุ้งนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็ตำพริกนะคะ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะเราก็จะมาใส่น้ำมันกันนะคะ เราก็จะมาใส่พริกกันเลยนะคะ นี่นะคะ
คั่วให้พริกมันหอมก่อน
คั่วให้พริกมันหอมๆนะคะ
แล้วก็ใส่หมูบดนะคะ
ตามด้วยหมูบดนะคะนี่นะคะ เกี่ยวหรอ คั่วให้มันสุกนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยใส่ผักบุ้งนะคะ ใส่ผักบุ้งกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ บ้านเราก็คนเยอะนิดหนึ่ง เราก็จะมาปรุงรสนะคะ เราก็ปรุงเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็สุกแล้วนะคะนี่นะคะ น่าทานหน้าตาน่ากินไหมคะ เมนูนี้ก็จบไปแล้วนะคะจะให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ